มีเข้ามาใหม่สดๆรัวๆนะคะ วันนี้สำหรับ Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า ตัว L D A นะคะมาพร้อมเกียร์ manual สี่ ประตู Highlander เนี่ยค่ะ คันนี้เอาไปเลยไมล์สี่หมื่นค่ะ ไมล์สี่หมื่นนะคะทะเบียนยังไม่ได้เปลี่ยนเลย เอฟ ซี แต่สภาพรถเนี่ยนึกว่าน้องป้ายแดง ราคาหายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ราคาหายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วได้รถไม่ได้ต่างจากป้ายแดงนะคะ เอฟ ซี ภายในเนี่ยสวยมากนะคะ ได้เบาะหุ่นยนต์สีดำเนี่ยค่ะฟังก์ชันให้มาเยอะไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มองกล้องถอยหลังนะคะเกียร์หก speed นะคะเบาะผ้าสีดำเบาะหุ่นยนต์เท่ๆนะคะน้องป้ายแดง สีขาวมุก มาเอาไปเลยไปดูรายละเอียดในคลิปกับน้องจ๊ะจ๋าด่วนเลยนะ เอฟ ซี นะ ตอนนี้เลย เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ คนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะจ๊ะจ๋ามีรถเข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆ มารีวิวให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ชมผ่านช่องทาง YouTube ของน้องจ๊ะจ๋าเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้อง All New นะคะเป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า นะคะ L D A สี่ ประตู Highlander ยกสูง คันนี้ไมล์สี่หมื่นสี่พันเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ไมล์สี่หมื่นสี่พันแต่ราคานะคะถูกกว่าป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะบอกเลยนะคะ ราคานี้ฟังให้จบคลิปน้องก็จะมีค่าตัวบอกในคลิปเลยนะคะ ก็ไปชมความสวยความเดิมก่อนนะคะ ยืน สี่สิบห้า องศาตอนนี้นะ เหลี่ยมสันตัวรถคมๆ ไม่ว่าจะเป็นสีรถสภาพรถนะคะน้องป้ายแดงของจริงนะคะด้านหน้าอันดับแรกเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะไฟ multi reflector นะคะมาพร้อมไฟ Daytime Running นะคะไฟหรี่ไฟตัดหมอกอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนะ สวยมากนะคะ เดิมๆเลย มาพร้อมกับกระจังด้านหน้าโครเมียมเขี้ยวลมๆอ่ะเขี้ยวลมๆเขี้ยวคมๆหล่อๆเนี่ยค่ะแล้วก็ <coughs> ได้ทะเบียนนี้หรือเปล่าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราโอนย้ายมาเป็นทะเบียนกรุงเทพจะได้ป้ายทะเบียนกรุงเทพนะ เอฟ ซี นะคะสีสวยมากนะคะ สีสวยมากนะคะ เอฟ ซี นะ สวยมากเลยนะคะตัวสีรถเนี่ยสีขาวมุกสีเดิมทั้งคันนะคะ รายละเอียดตัวรถเนี่ยบอกตรงๆ เข้ามาปุ๊บล้างตั้งขายเลย เข้ามาปุ๊บล้างตั้งขายเลย ใครสนใจใครตามหาอยู่แต่ไม่อยากออกป้ายแดงไม่อยากดาวน์มาหาน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์เอาไปเลยดอกเบี้ยชนป้ายแดงนะคะ นี่เหลี่ยมสันรถนะคะแก็บด้านข้างรถเนียน แนบชิดสนิทกันเหมือนเดิมนะคะคำโลโก้ว่า Highlander จะอยู่นะคะบนซุ้มล้อฝั่งขวานะอ่ะมาดูในส่วนของตัวล้อแม็กกันบ้าง ด้วยความใหม่นะ เอฟ ซี นะ ด้วยความใหม่เนี่ยค่ะดูจากล้อแม็กอัลลอยสกรูหกรูเนี่ยค่ะยังไม่มีรอยขูดรอยแตกรอยหัก มาพร้อมยาง Bridgestone เนี่ยค่ะไม่สี่หมื่นนะคะเพราะฉะนั้นดอกยางมาพร้อมกับตัวรถแน่นอนนี่นะนี่ลูกค้าดูความใหม่ จากตัวน็อตใต้ซุ้มล้อสีรอยแต้มมาร์กจากโรงงานอยู่ครบทุกจุด สนิมแทบจะยังไม่มีเกาะเลย นี่คือเครื่องใหม่ของจริงนะคะนี่คือรถสภาพป้ายแดงของจริงนะคะที่เพชรยนต์นะคะเอามาให้ดูเอามาให้ชมนะ เอฟ ซี นะใครสนใจโทรหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆเลยนะคะสภาพนะคะบันไดทางขึ้นก็ยังอยู่สภาพเดิมนะคะไม่มีแตกหักชำรุดสูญหายไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยขูดเลยนะคะส่วนกระจกนะคะมาพร้อมกับกระจกนะคะปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยว แอล อี ดี เป็นเส้นนะคะกระจกตัวเดียวกันกับสีรถนะคะแล้วก็กันชนล่ะน้องจ๊ะจ๋าไม่ใช่กันชนกันศาสตร์นะกันศาสตร์มีให้แล้วพี่นะคะกันศาสตร์มีให้แล้วเอาไปใช้งานเลยนะคะขนาดฟิล์ม สี่สิบ รอบคันติดตั้งมาจากป้ายแดงนะคะเอาไปเลยเอาไปใช้เลยลูกค้าไม่ต้องรอรถนะคะจัดไฟแนนซ์ผ่านรับรถขับกลับได้เลยสภาพพร้อมใช้งานทั้งหมดแล้วนะคะอ่ะใครอยากได้เงินเดือน สองหมื่น มาคุยกันได้เลยนะรายได้ไม่พอหาคนร่วมนะคะ หนึ่งจุดห้า เท่าก็ซื้อได้นะ เอฟ ซี นะ หนึ่งจุดห้า เท่าของรายได้ก็ซื้อได้แล้วนะคะกับน้องจ๊ะจ๋าวันนี้นะ มาดูในส่วนของแคสซี่เส้นเดิมๆสวยๆเต็งๆตึงๆนะคะนี่ช่วงล่างเดิมไม่ต้องกลัวเลยแคสซี่เดิมไม่เดิมไม่เอาเข้ามาขายนะเด้อลูกค้าเด้อนะคะอ่ะนี่มาดูนะคะน็อตด้านหลังนี่คือรถสภาพน้องป้ายแดงของจริงนะคะสภาพป้ายแดงของจริงลูกค้านะคะทุกอย่างไม่มีรอยตำหนิจริงๆนะคะสวยมาก โอ้โหนะคะแต่พูดถึงว่าคันนี้นะคะเข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายเพราะว่าเราเน้นคัดเกรดเราเน้นคัดแบรนด์เราเน้นคัดคุณภาพนะคะถ้าไม่สวยไม่ดีจริงๆเราก็เอาเราก็ไม่เอาเข้ามาให้ขายนะอ่ะแล้วก็มาดูในส่วนของด้านหลังนะ เอฟ ซี นะด้านหลังมีกล้องถอยให้นะคะที่เปิดโครเมียมนะคะกล้องหลังเนี่ยมองชัดมากนะคะมองชัดมากกล้องด้านหลังของเขานะคะแล้วก็บันไดทางขึ้นอยู่สภาพเดิมสมบูรณ์แบบนะคะสภาพเดิมจริงๆคันนี้สภาพค่อนข้างสวยนะคะไฟท้ายโคมแท้โคมเดิมไม่มีตำหนิตำหนิไม่มีรอยแตกรอยหักนะคะโลโก้อีซูซุอยู่ชัดเจน อ่ะก้มดูใต้ท้องรถบ้างนี่แม้กระทั่งล้ออะไรนะคะดอกยางนะคะยังไม่มีรอย วิ่งยังไม่ได้ถอดวิ่งเลยนะคะดูจากเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะเพลากลางแหนบท่อไอเสียเดิมทั้งเส้นค่ะ เอฟ ซี เดิมทั้งหมดค่ะเดิมหมดเลยนะคะแล้วมาดูในส่วนของตัวนะคะ liner โอ้โห ใบไม้ร่วงใส่สองใบนะคะอ่ะ liner นี่สภาพเดิมนะคะของโลโก้ D-Max นะคะสภาพเดิมใหม่สวยกริบไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดไม่ผุไม่พังไม่รั่วไม่ต้องกลัวนะคะนี่น็อตแก้มขวาสะโพกซ้ายสะโพกขวานะคะเดิมน็อตไม่มีขยับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะคะ เอฟ ซี นะดูสภาพสวยๆเดิมๆของรถของเราได้เลยเนี่ยค่ะใครอยากได้อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้ไหมไม่มีปัญหาเลย เอฟ ซี แค่ยกหูหาน้องจ๊ะจ๋านะคะไม่มีปัญหาเลยนะคะรถเดิมขนาดนี้นะคะมีที่เพชรยนต์เราคัดให้ลูกค้าแน่นอนนะคะนี่สภาพสวยนะ อ่าใครอยากได้นะคะทักเข้ามาทักเข้ามาเลยนะคะน้องจ๊ะจ๋ายินดี support นะคะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ เอฟ ซี ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะอ่ะ ออกง่ายนะคะรถที่เพชรยนต์ออกง่ายทุกคัน ออกง่ายเพราะว่าเราเป็น dealer ใหญ่นะ เอฟ ซี ที่ออกง่ายเพราะว่าเราเป็น dealer ใหญ่และเป็น dealer เกรด A เพราะฉะนั้นเรื่องดอกเบี้ยเงื่อนไขสิทธิพิเศษจากทางแบงก์หรือทางไฟแนนซ์เขายื่นข้อเสนอให้เราก็จะดีกว่าที่อื่นหน่อยเนาะอ่ะ มาดูภายในภายในกันบ้างนะ เอฟ ซี นะ มาดูภายใน กว้างมาก ภายในกว้างมากแล้วก็ใหม่นะคะด้วยตัวเบาะหลายๆอย่างนะคะเปลี่ยนไปแทบทั้งหมดเลย อ่ะมาดูจากตัวแผงประตูนะ เอฟ ซี แผงประตูสีดำนะคะก็จะมีสีเทาเมทัลลิกตัดมานะคะตัวควบคุมสวิตช์นะคะหรือว่าปรับกระจกไฟฟ้าอยู่ฝั่งนะคะแผงประตูคนขับนะคะที่พักแขนนะคะเป็น แบบกำมะหยี่นะคะนี่สภาพไม่แตกไม่ชำรุดสูญหายเจ้าของถือว่าดูแลดีนะคะก็เพราะว่าใช้งานน้อยใช้งานน้อยนะคะสภาพรถค่อนข้างไม่ช้ำน็อตคานเสา A เสา B สภาพเดิมจุดเดิมนะคะรายละเอียดต่างๆเดิมเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะมีการล้างขัดสีนะคะทำความสะอาดให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบหลังจากที่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์แล้วรับรถหรือว่าจะซื้อสดนะคะเราทำได้ทุกเงื่อนไขนะคะอ่ามาดูในส่วนของเบาะหนังนะคะเบาะเขาเรียกว่าเบาะหุ่นยนต์นะคะพอหมายถึงเรียกเบาะหุ่นยนต์น้องกระจ๋าเนี่ยสังเกตนะคะมันจะมีไหลนี่ตรงนี้นะคะตัวเขาจะคล้ายๆบึกบึนเหมือนหุ่นยนต์แต่สภาพเบาะเนี่ย นะสภาพเบาะนิ่มมากแล้วก็เต่งๆตึงๆไม่ชำรุดแม้กระทั่งรอยย่นยังไม่มีให้เห็นเลย นะคะนี่คือความสวยเบาะงามของตัวเบาะ นะคะ เอฟ ซี คนไหนชอบความ original เดิมๆโรงงานเนี่ยค่ะคันนี้ตอบโจทย์นะหนูบอกเลยนะคันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะคะพวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อบลูทูธนะคะเชื่อมต่อบลูทูธคันนี้อ่ะนี่นะคะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลตรงกลางด้วยสีดำคือเดิมหมด เอฟ ซี เดิมหมดนะน้องก็จ๋าให้ดูเลย เดี๋ยวน้องจ๋าบอกราคาอยู่ท้ายคลิปนะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวน้องจ๋าบอกราคาอยู่ท้ายคลิปนะคะดูความสวยความเดิมความเรียวก่อนเลยนะคะ headroom สะอาดสะอ้านนะคะนะอ่ะ เพชรยนต์เปิดทำการทุกวันค่ะ เอฟ ซี เพชรยนต์เปิดทำการทุกวันนะไม่ต้องเกรงใจเข้ามาชมรถตัวจริงกับจ๊ะจ๋าก่อนได้เลยหรือลูกค้าสามารถจองล็อกรถเข้ามาก่อนเลยนะคะสามารถจองล็อกรถเข้ามาก่อนได้เลยนะคะเรามาชมความสวยความเดิมรถที่เพชรยนต์กันนะคะมาเยี่ยมชมบริษัทนะคะได้เลยนะคะอ่ะมาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะ เอฟ ซี นะห้องผู้โดยสารด้านหลังเช่นกันนะคะกว้างขวางนะมีที่ พิงศีรษะให้ด้วยนะคะ ก็มันเอาพักได้อ่ะก็กดลงมานะคะกดได้นี่นะคะไม่แทบจะไม่มีรอย ใช้งานเลย ชัดเจนค่ะ เอฟ ซี แทบจะไม่มีรอยใช้งานเลยกระเป๋าจิงโจ้คู่หน้ามีให้นะคะที่แขวนสัมภาระมีให้หนึ่งจุดนะคะที่เสียบสาย ยู เอส บี มีให้หนึ่งจุดแล้วก็ที่เก็บเหรียญใส่สัมภาระนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะรับประกันโครงสร้างค่ะไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำแน่นอนนะคะน็อตทุกตัวมาดูได้เลยจุดไหนขันนะคะจุดไหนมีขันหรือไม่นะคะสีนี่เดิมนะคะเรา จับขึ้นบันไดก็มีให้นะคะ โอ้โห นานๆก็ไม่ค่อยมีมาเยอะนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะถ้าเราจะเอาเข้ามาก็คือสภาพเนี่ยต้องเด็ดต้องเดิมแล้วก็สวยนะคะ สวยพอๆกับป้ายแดงเลยนะคะตรงนี้ อ่าไม่สี่หมื่นสี่ค่ะ เอฟ ซี ไม่สี่หมื่นสี่นะ รีบโทรเข้ามาค่ะรีบโทรเข้ามาใครสนใจคันนี้พนักงานบริษัทค้าขายรัฐวิสาหกิจข้าราชการนะคะอาชีพส่วนตัวพ่อค้าแม่ขายเนี่ยบอกเลยมาเลยนะคะปรึกษาน้องกระจ๋าเดี๋ยวทำเคสให้นะคะดูแลเคสให้นะเสียงปิดประตูก็ยังไม่ตกเลยลูกค้า สวยๆนะคะเด็ดๆน้องป้ายแดงเลยนะคะไปชม นะคะไปชมในส่วนของเครื่องยนต์กันเลยนะคะไมล์สี่หมื่น